สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ แล้วก็สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดของกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้นะคะเต๋าแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ก็นี่มาไลฟ์ข้างนอกนะคะ ก็คือเรา outside วันนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากวันนี้เต๋าจะมีรถมานำเสนอนะคะ เป็นรถกระบะ food truck นะคะ ลูกค้าขาเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เต๋าด้วยนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เวลาเดิมบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ วันนี้ก็อาจจะ late นิดนึงเนาะดูนาฬิกาก่อน อาจจะ late นิดนึงเพราะว่าเราย้ายทีมงานมาที่นี่นะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เต๋าหน่อยจ้า
สวัสดีแฟนเพจเนื่องจากวันนี้เต๋าจะมีรถมานำเสนอนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเต๋า กดก่อนนะคะ ลูกค้าเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เต๋าหน่อยนะคะ ก็วันนี้ย้ายทีมงานมาที่นี่นะคะ เพราะว่ารถเราค่อนข้างที่จะเป็นรถ food truck นะคะ เป็นรถทำมาหากินวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถไปขายก๋วยเตี๋ยวไปขายน้ำขายขายของนะคะ เอาไปวิ่งขายของนะคะ เป็นแบบออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นแบบ Delivery นะคะ ส่งตรงถึงบ้าน หรือว่าไปขายหน้าบ้านตามหมู่บ้านนะคะ เล่นตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ รุ่น J Plus นะคะ ตัวท็อปของหัวเดียวนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระบะซึ่งดัดแปลงสภาพเป็น food truck แล้ว ดัดแปลงสภาพยังไง เดี๋ยวเต๋าพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แนะนำโชว์รูมก่อนนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ที่เดิมเลยถ้าลูกค้ามาจากพระรามสองโชว์รูมจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคเนาะอยู่ซ้ายมือเลย ถ้าลูกค้ามาจากบางบัวทองตลิ่งชันนะคะ ต้องเลยเดอะมอลล์บางแคมา ขึ้นสะพานข้ามแยกเพชรเกษมออกคู่ขนานตรงมาเรื่อยๆ จะเจอเกือกม้ากลับรถ ลูกค้ากลับรถลงมาชิดซ้ายเข้าเต็นท์ได้เลยนะคะกฤษฎาของเรานะคะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงหกโมงครึ่งนะคะ คือหกโมงเย็นนั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้ามามืดหรือว่ามาดึกแค่ไหนก็โทรหาเต๋าก่อนได้นะคะ โทรนัดเวลาก่อน ถ้าจะมาดึกกับเต๋าก็อยู่รอได้ เพราะของเราเป็นโชว์รูมที่เปิดเป็นโชว์รูมเดี่ยวเลยนะคะ ครบวงจรนะคะ โทรหาเต๋าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ โทรนัดเวลาเต๋าได้เลยนะคะอ่ะมาเข้าเรื่องกันนะคะสำหรับวันนี้อย่างที่เต๋าบอกนะ ใครที่จะเอารถไปทำมาหากิน เอารถไปวิ่งงานขนของค้าขายนะคะ Delivery จะไปไหนก็ได้ขายที่ไหนก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้เช้าออกไปนะคะ เย็นกลับมา พร้อมรถกระบะ food truck ที่ขนของได้ มีทุกอย่างนะคะ ครบวงจรในรถคันเดียวนะคะคันนี้เป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาเพียง สี่แส เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นรุ่น J Plus ตัวท็อปของ Toyota Revo นะคะ ที่สำคัญนะคะ ใช้น้อยมากนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ แปดพัน โล โอ้โห ลูกค้าฟังแล้ว เฮ้ย ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ ไม่จริงเหรอนะคะ จริงแท้และแน่นอนนะคะอ่ะดั้งเดิมของรถคันนี้ก่อนนะคะ ลูกค้าเจ้าของเดิมซื้อมาเป็นรถบ้านนะคะ ซื้อมาเพื่อทำการค้าขาย แต่ด้วยพิษเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ก็เปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพเลยยังไม่ได้วิ่งนะคะ แต่ก็ built-in มาหมดแล้ว ภายในแต่งมาหมดแล้วเรียบร้อย สภาพคือสมบูรณ์ประมาณ เก้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของรถที่จะไปวิ่งงานนะคะ ไปทำมาหากินนะคะ เดิมทีนะคะ เจ้าของเขาจะไปวิ่งขายก๋วยเตี๋ยวเนาะก็คือทำ ตี บานเกตออกมานะคะ ตกแต่งออกมาเดี๋ยวต่อจะพาไปรีวิวดูรถอ่ะดูโฉมหน้าก่อน Toyota Revo คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นรุ่นล่าสุดนะคะ คันนี้ไมล์แค่ แปดพัน โลนะคะ มาด้วยสภาพที่ใหม่กิฟเลยเต๋าบอกเลยสภาพป้ายแดง สภาพป้ายแดงเลยค่ะคันนี้นะคะล้อเพิ่งติดพื้นเนี่ยล้อติดพื้นได้ไมล์แค่ แปดพัน โลนะคะ แทบจะยังไม่ได้วิ่งเลยนะคะล้อสวยยางใหม่ ครบเซตเลยตำหนิไม่มีแม้แต่นิดเดียวตำหนิไม่มีแม้แต่น้อยลูกค้าสวัสดีค่ะ คุณเดือนดารา สวัสดีคุณกฤติยานะคะ สวัสดีลูกค้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หรือว่า กดหัวใจให้เต่าด้วยนะคะว่าต้องกดหัวใจกดสติกเกอร์ให้ก็ได้ค่ะ จริงๆ ถ้ากดสติกเกอร์นะมันก็จะเห็นมันก็จะเห็นเนาะมันก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของเพจอยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้เอ่อหลายๆ หลายๆคนหลายๆเพจนะคะโดนบล็อกนะคะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะเดี๋ยวกดสติกเกอร์ให้เต๋าหน่อยคันนี้มาแบบสภาพป้ายแดงกิ๊บๆเลย มาแบบสภาพป้ายแดงกิ๊บเลยเพราะว่าเจ้าของคือแต่งและไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็คือขายเลยเพราะว่าไม่มีคนใช้เนาะอ่ะอันดับแรกก่อน ตรงไหนที่ลูกค้าคิดว่า จะบอกว่าลูกค้าซื้อไปอ่ะคุ้มจริงๆนะในราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ลูกค้ามีเครดิตสามารถกู้ได้เต็ม ลูกค้ามีเครดิตสามารถกู้ได้เต็มได้รถ food truck food truck คืออะไร food truck คือรถที่ดัดแปลงสภาพเปิดหน้าเปิดท้ายเปิดข้าง แล้วก็ข้างหลังตกแต่ง built-in มาเพื่อทำการเชิงพาณิชย์ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเอาไปทำค้าขาย เอาไปทำเกี่ยวกับรถเอ่อเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนที่ Delivery นะคะ ก็คือไปสัญจรไปได้ตามท้องถนนไม่ต้องจอดนะคะ คุณจะขายอะไรก็ตามแต่ คุณจะขายก๋วยเตี๋ยวน่าสนใจครับ เอาไปออกแคมป์น่าจะดีนะคะ คุณซืนวาน ใช่ค่ะ เอาไปออกแคมป์แต่ว่า นอนไม่ได้นะคะเนี้ยนอนไม่ได้เพราะอะไรเดี๋ยวคุณซืนวานรอติดตามแป๊บหนึ่งนะคะจะจะบอกว่าใครที่จะหาของไปทำมาค้าขายจริงๆเล่นตัวนี้คุ้มมากๆแล้วก็ประโยชน์เยอะมากนะคะไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าคุณจะขายขนมขาย อาหารอาหารตามสั่งก็ได้ขายอาหารตามสั่งก็ได้นะคะมีข้างในนะคะข้างในมีซิงค์ล้างจานมีตู้เก็บของเปิดหน้าเปิดข้างเปิดท้ายข้างขวาก็เปิดได้นะข้างขวาก็เปิดได้แต่เนื่องจากว่าเต่ามาไลฟ์สดตรงถนนใหญ่ถ้าเราเปิดข้างขวามันจะเกะกะกีดขวางทางสัญจรจราจรของเขาเนาะเต่าขอเปิดตรงนี้ก่อนตัวนี้สามารถเปิดได้สามร้อยหกสิบองศาแต่นี่เต่าเปิดให้ดูนิดนึงก่อนนะคะเนื่องจากกำลังเต่าไม่พอนะคันนี้เปิดได้สามร้อยหกสิบองศาสามารถกางได้หมดเนาะกางได้หมดนะคะลูกค้ากางได้แถมความสูงไม่ว่าคุณจะตัวใหญ่ตัวสูงตัวแค่ไหนขนาดเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรสองเมตรกว่าคุณยืนได้เลยนะคะเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งของเราเลยอ่ะคุณซืนวานบอกว่าเอาไปทำแคมป์ไปทำได้นะคะไปทำแคมป์ได้แต่ถ้าเกิดจะใช้นอนนะคะพื้นที่ในการนอนจะนิดเดียวแต่คุณสามารถนอนข้างหน้ารถได้นะคะไปเปิดเป็นร้านไม่ว่าเราจะไปขายต่างจังหวัดเนาะคุณเคยเห็นไหมที่เขาไปขายของแบบ Delivery อาจจะเป็นพวก เปิดท้ายขายของตามตลาดนัด ไป มืดตรงไหนก็นอนตรงนั้นไปจอดตรงไหนก็นอนตรงนั้นคันนี้ได้เลยอ่ะฝั่งนี้อาจจะดูมืดๆหน่อยเดี๋ยวน้องนุเดินมาฝั่งนี้หน่อยนะฝั่งนี้อาจจะดูมืดๆนะคะเดี๋ยวให้น้องนุเดินมาฝั่งนี้อ่าคุณจะเห็นเลยว่ามันเป็น FoodTruck แบบ ซึ่งครบวงจรจริงๆนะภายในสามารถเปิดข้างกลางร้อยสามร้อยหกสิบองศามีที่ล็อกมีตัวล็อกนะคะมีตัวล็อกครบหมดทั้งสามมุมนะคะคันนี้เป็นเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เปิดลงมาวางของได้คุณขายของอยู่ข้างบนข้างล่างขายสมมุติคุณขายก๋วยเตี๋ยวนะสมมุติคุณขายก๋วยเตี๋ยวคุณสามารถวางนะคะพวกเอ่อเครื่องปรุงหรือว่าถ้วยชามหรือว่านำเก้าอี้มานั่งตรงนี้ได้เอาไปจอดเลยข้างริมฟุตบาทนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเงินค่าค่าจอดในฟุตบาทคุณขับรถไปใช่ไหมเห็นที่ว่างๆคุณขับรถชะแวบเข้ามาขายของเอาเก้าอี้มาวางให้ลูกค้านั่งได้นะคะนี่จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะแต่สามารถเก็บขึ้นได้อ่านี่คือเก็บขึ้นได้แล้วก็ล็อกได้ตัวนี้จะเป็นเคาน์เตอร์หมดเลยนะคะอันนี้เต่ากลางออกมาให้ดูเลยนะวาง น้ำจิ้มอ่ะวางอะไรก็ได้อ่ะคุณจะขายอะไรคุณก็วางอันนั้นคุณจะขายของคุณจะขายไม่ว่าคุณจะขายอาหารตามสั่งหรืออะไรก็ตามแต่คุณสามารถวางเครื่องปรุงหรือวางตรงนี้ได้หรือว่าเอาเก้าอี้มาวางตรงนี้ได้คันนี้ใหม่มากจริงๆสภาพใหม่ป้ายแดงเลยนะคะอ่ะมาทางด้านหลังบ้าง ด้านหลังมีอะไรบ้างนะ พี่เต๋าจะบอกว่า ด้านหลังนะคะ สามารถเก็บของได้ ข้างในเก็บของได้ อุปกรณ์ได้ บนหลังคาก็เก็บของได้อ่ะคุณสังเกต คุณสังเกตนะคะอ่ะเห็นไหมที่บอกคุณซืนวานบอกเอาไปทำแคมป์ได้อ่ะแคมปิ้งนี่คือแคมปิ้งเลย นี่คือแคมปิ้งคุณนั่งกินกาแฟนั่งชงกาแฟได้ แล้วก็คุณสามารถที่จะเอาเขาเรียกว่าอะไรแคมป์ เป็นเป็นเต็นท์สามารถกางข้างบนได้ มีบันไดขึ้น มีบันไดข้าง มีบันไดข้างตรงนี้ คุณสามารถนอนข้างบนได้นะคะ คุณจะทำเป็นกางเต็นท์นอนก็นอนได้นะคะ คุณจะนอนแบบไหน คุณจะใช้แบบไหน โอ้โหแบบต่อบอกเลยนะ ว่ามีรถคันหนึ่งเหมือน เหมือนได้บ้านไปหลังหนึ่งเลยนะ คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็นเครื่องดีเซลรุ่น J Plus ตัวท็อปสุดของ Toyota Revo นะคะ สภาพขนาดนี้ป้ายแดงเลยนะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ สวัสดีคุณมูนออนสกายนะคะ ราคาเท่าไหร่ คุณมูนออนสกายคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถสวยๆ เคาน์เตอร์สวยๆ พร้อมวิ่งงานเลย เดี๋ยวเต่าจะพาขึ้นไปข้างในเนาะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างในขออนุญาตถอดรองเท้านะคะ คุณลูกค้าขา อ่า โอ้โห ถ้าเจ้านายให้ลาออกจากงาน ถ้าเจ้านายให้ลาออกจากงานเต่าจะเอารถคันนี้ไปวิ่งขายของก๋วยเตี๋ยวส้มตำขนมจีนทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำแม่ครัวต้องชอบคันนี้เข้ามาปุ๊บนะคุณจะเห็นอะไรโอ้โห หนึ่งซิงค์ล้างจาน ซิงค์ล้างจานอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ซิงค์ล้างจานอยู่ตรงนี้อันนี้เต่าให้ดูอุปกรณ์ก่อนอ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเปิดภายในตู้ให้ดูก่อน คุณต้องการใส่อะไรข้างในนะ เก็บของ เก็บของได้นะคะเก็บได้หมดเลยนะคะหัว หัวหมอนนะคะเขาเรียกว่าหัวหมอนของเอ่อ หัวครอบของโตโยต้ากระบะโตโยต้ารีโวสามารถเก็บของได้นะคะเก็บของได้อุปกรณ์ของคุณเสื้อพงเสื้อผ้าเก็บไว้ในนี้เลยแล้วก็ล็อกตู้ไว้นะคะมีที่ล็อกให้อย่างดีนะมีที่ล็อกอย่างดีอ่ะเปิดก่อนเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าอ๋อใช้งานได้จริงหรือเปล่านี่เดี๋ยวนะ โอ้อยากได้อ่ะเปิดไว้ก่อนก็ได้นะคะอันนี้เก็บของได้ล็อกได้นะคะคุณใส่ของไว้เลยล็อกได้ แล้วมาตรงนี้นะคะ อันนี้อันนี้คือเปิดได้ อันนี้คือเปิดได้นะ เต๋าบอกก่อน อันนี้คือเปิดได้เหมือนด้านขวา แต่ที่เต๋าไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ นี่มีไฟ daylight อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มีไฟ daylight สละสลวยเวลาเราจะใช้ไฟได้อะไฟอยู่ตรงไหนท่านผู้ชมคะไฟอยู่ตรงไหนคุณมาดูตรงนี้นะคะ นี่เบรกเกอร์นะคะ นี่เบรกเกอร์นะคะ พร้อมต่อสัญญาณไฟขึ้นได้เลย คุณสามารถต่อไฟขึ้นได้เลย แต่คันนี้ลูกค้าเขา ทำเสร็จหมดแล้ว ทำมาพร้อมเสร็จอ่ะไม่มีคนขับเจอมรสุมชีวิตนะคะ เจอมรสุมชีวิตจำต้องขายไฟยังไม่ได้ต่อ แต่ถ้าคุณเอาไปคุณต่อไฟมีเบรกเกอร์ มีปลั๊กมีสวิตช์ไฟ เปิดไฟได้ทั้งหมดมีไฟในเก๋งนะคะ ความสูงของตู้นะ ความสูงของตู้วัดจากเตายืนหรือไม่หลักความเป็นจริงเต๋าจะวัดให้ดู อ่า จากพื้น เมตรแปดสิบสอง เมตรแปดสิบสองนั่นก็คือคุณสามารถยืนได้ถึง เมตรแปดสิบสองก็คือเกินเต๋าบอกเลยว่าเกินยังไงก็เกินเมตรแปดสองอันนี้เต๋าวัดคร่าวๆให้น่าจะประมาณเมตรแปดห้านะคะ คนตัวสูงตัวใหญ่คุณผู้ชายยืนได้นะคะ คุณซืนวานขาถ้าจะเป็นสามารถนอนข้างในก็ได้ ก็จะมีพื้นที่นอนตรงนี้นะ มีพื้นที่นอนตรงนี้ แล้วตรงนี้มันจะเก็บอุปกรณ์ จะเก็บอุปกรณ์มีประตูมีโอ้โหมี ทุกอย่างอ่ะ อันนี้เป็นเป็นสไลด์นะคะ อันนี้สไลด์ เดี๋ยว <laughs> สไลด์ยากนิดนึงอ่ะเดี๋ยวสไลด์สาธิตให้ดูถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากคุยส่วนตัวกับเต๋าหรือว่าอยากดูรูปแบบชัดๆเลย อยากดูทุกมุม อยากดูทุกองค์ประกอบของรถคันนี้นะคะ ทักเบอร์ส่วนตัวเต๋ามาเลยตามเบอร์ที่เต๋าให้ไว้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ อ่ะอุปกรณ์ใช้ได้ทุกอย่าง ระบบไฟคุณสามารถต่อได้เลย คุณสามารถต่อไปขายของได้เลยเคาน์เตอร์ใช้ได้นะคะ คุณต่อท่อน้ำมา ซิงค์ล้างจานใช้ได้นะคะ คุณจะขายของ คุณจะวางเตาแก๊ส คุณจะวางอะไรก็ได้นะคะ ในรถคันนี้ เปิดหน้า เปิดข้าง เปิดท้าย เปิดได้หมด สวัสดีค่ะ คุณซื้อวานดีเลยครับ ใหม่ๆอยู่เลยใช่ค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อมายังไม่ได้ใช้งาน คันนี้ซื้อมายังไม่ได้ใช้งานราคาตั้งอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถูกกว่าป้ายแดงเกือบ สองแสน ลองถ้าคุณไปต่อ หัวตัวนี้ขึ้นมา ลองถ้าคุณไปเจาะ FoodTruck ขึ้นมา คุณดัดแปลงสภาพก็ต้องมีเกือบ สองแสน นะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า ไม่วิ่งเพียง แปดพัน โล ไม่วิ่งเพียง แปดพัน โล สภาพสวยขนาดนี้นะคะ เปิดได้หมดทุกมุมนะคะ รถสวยสภาพป้ายแดงเลขไมล์เช็คศูนย์ได้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สำหรับลูกค้าที่อยากได้ดอกเบี้ยถูก สองจุดเจ็ดเก้า ก็มีเหมือนกัน ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ก็มีเหมือนกันสำหรับรถกระบะคันนี้ใครสนใจทักหาเต่าได้เลยมีแค่คันเดียวในประเทศแน่นอน มีแค่คันเดียวในประเทศที่แต่งอย่างนี้ ไม่มีแล้ว มีคันนี้คันเดียว ราคา สี่แส นเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถูกหวยแล้วรีบมาซื้อ ถูกหวยแล้วรีบมาซื้อคันนี้เต๋าบอกเลย ออกจากงานถ้าเจ้านายไม่ให้อยู่เต๋าซื้อคันนี้ไปวิ่งเลยตำส้มตำขายก๋วยเตี๋ยว ขายอาหารตามสั่ง มีปลั๊กไปที่ไหนก็ได้เนาะไปต่างจังหวัดขนเสื้อพงเสื้อผ้าไปด้วยนะคะค่ำไหนนอนนั่นตลาดนัดจอดได้นะคะ คุณไปจอดเลย คุณไม่ต้องไปเสียพื้นที่ คุณไม่ต้องไป รบกวนพื้นที่เขา คุณไม่ต้องไปกินพื้นที่เขา คุณไม่ต้องไปกินเวลา ขายปุ๊บอ่ะสมมุติไปขายตอนเที่ยงอ่ะเริ่มไม่มีลูกค้าเราไปขายที่อื่นนะ เคลื่อนย้ายได้ เป็นกระบะ food truck ที่พร้อมใช้งานสวัสดีพี่ชา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดเต๋าอาจจะมืดนิดนึง <laughs> เดี๋ยวไปยืนข้างหน้า ไม่มืดใช่ไหมทำไมโทรศัพท์พี่รู้สึกมืดๆอ๋อลืมเปิดไฟนะ โทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์พี่เต๋ามืดนิดหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ รุ่น J Plus แปดพัน โล สองจุดสี่ รุ่น J Plus แปดพัน โล เป็นกระบะ food truck จดภาษีถูกต้องทุกอย่างนำไปใช้งานได้เลย จดภาษีถูกต้องทุกอย่างนำไปใช้งานได้เลยคุณตูน คุณตูนสวยครับนะคะ สวยมากนะคะ สวยจริงๆคุณตูนค่ะ เราสามารถเอาไปทำเป็นแคมปิ้งได้นะคะ ไปทำเป็นแคมปิ้งได้อ่ะคุณไม่มีเขาเรียกว่าอะไร คุณไม่ต้อง เอาไปค้าขายก็ได้ คุณไม่ต้องเอาไปค้าขายก็ได้นะคะ คุณเอาไว้แบบอิสระเราเนาะ เวลาเราไปต่างจังหวัดใครที่ไปปิกนิกบ่อยๆ ใครที่ชอบอิสรภาพ ใครที่ชอบไปเที่ยวไปต่างจังหวัดนะคะ มีคันนี้ไปนะคะ คุณคุ้มมากๆเลย อ่ามีเพื่อนมีฝูงไปด้วยกันเยอะๆ ไปนั่งกินกาแฟนั่งดื่มกันทำเป็นแคมปิ้ง ข้างหลังคาพักได้ มีบันไดขึ้น ข้างหลังคาพักได้มีบันไดขึ้นนะคะ สภาพสวยงามและสมบูรณ์ขนาดนี้ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Revo สองจุดสี่ Plus ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไม่เพียง แปดพัน โล เอาไปคันเดียวคุ้มทั้งครอบครัว เอาไปคันเดียวใช้ได้ทั้งครอบครัวคุณขา ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ เดือน แปดพัน กว่าบาท โอ้โห ผ่อนถูกซื้อบ้านผ่อน ยี่สิบห้า ปี ซื้อรถผ่อนแค่ เจ็ด ปี ซื้อบ้านผ่อน ยี่สิบห้า ปี ซื้อรถผ่อนแค่ เจ็ด ปี นะ ผ่อนแค่ เจ็ด ปีเท่านั้นได้รถ food truck ได้รถครอบครัวได้รถแคมปิ้งนะคะ สวยๆ แบบนี้เต๋าบอกเลยว่าเสนอราคามาถูกจริงๆ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ชาสุดยอดครับ ขอบพระคุณค่ะแฟนตัวยงของเรานะคะ อ่าพี่ชาเป็นยังไงบ้างอยู่ต่างประเทศหนาวไหมตอนนี้ ได้ข่าวว่าเกาหลีตอนนี้กำลังหนาวเลยเนาะเกาหลีกำลังหนาวเนาะแชร์แล้วค่ะ ขอบคุณคุณประภัสสรพี่ชาดูแลสุขภาพด้วยนะคะอ่า ใครสนใจอย่าลืมเบอร์โทรเต๋าเบอร์เดิมนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ โทรมาปรึกษากริ้งกรังกันได้นะคะ ก่อนออกจากงานอยากได้รถคันหนึ่งไปขายของขายก๋วยเตี๋ยว อยากได้รถคันหนึ่งไปขายส้มตำขายอะไรก็ตามแต่ขายได้หมดนะคะ มีซิงค์ล้างจานมีตู้เก็บของนะคะ คันนี้เต๋าบอกเลยว่าคุณเป็น ธุรกิจของตัวเอง คุณเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ ไปกับแฟนไปกับสามีนะคะ ไปจังหวัดอะไรก็ได้นะคะค่ำไหนนอนนั่นนอนได้เลยนะคะ มีที่เก็บของมิดชิดเนาะในมีระบบไฟมีซิงค์ล้างจานมีทุกอย่างในนี้ครบวงจร เปิดได้ทั้งหมดสามทางนะคะ ที่เต๋าเปิดให้ดูก็คือสาธิตให้ดูข้างหนึ่งก่อน จริงๆเปิดได้เหมือนกันนะคะกางได้สามร้อยหกสิบองศานะคะกางได้สามร้อยหกสิบองศาขอบคุณคนดูสี่สิบสองท่านทุกคนแชร์ไลค์ให้เต่าด้วยเนาะแชร์ไปเผื่อมีเพื่อนเผื่อมีญาติพี่น้องนะคะเผื่อมีใครสนใจรถกระบะ food truck คันนี้นะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ รุ่น Plus ตัวท็อปราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเปิดหน้าเปิดข้างเปิดหลัง เปิดหน้าเปิดข้างเปิดหลังเปิดได้สามมุมนะเปิดได้สามมุมนะคะแถมข้างบนนะคะสามารถบรรทุกได้นะคะสามารถบรรทุกได้นะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถบรรทุกได้เนื่องจากตัวนี้นะคะเขาเสริมแหนบมาเรียบร้อยแล้วนะคะเสริมแหนบมาเรียบร้อยแล้วสำหรับบรรทุกประมาณสองตันนะคะเสริมแหนบมาเพื่อบรรทุกสองตันนะคะก็คือข้างบนสามารถขึ้นไปคุณจะมีลูกทีมหรือว่าคนผู้ช่วยนะคะที่ช่วยขายของสามารถไปยืนข้างบนได้แล้วก็ขนย้ายของได้นะคะสามารถบรรทุกของได้ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีหม้อเนาะมีหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะก็จะมีแก๊สถังแก๊สใช่ไหมคะก็จะมีคนนะคะก็จะมีคนผู้ช่วยนะคะก็คือสามารถบรรทุกได้สองตันนะคะแต่ถ้าลูกค้าจะบรรทุกสี่ตันห้าตันก็เสริมแหนบเพิ่มล้อผ่าเพิ่มนะคะเต่าแนะนำว่าคันนี้นะคะใช้งานได้จริงแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะคะเป็นตู้ใหม่ไม่มีริ้วรอยแม้แต่นิดเดียวไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีริ้วรอยคุณเอาไปใช้งานได้เลยเป็นตู้ใหม่สภาพใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ Toyota Revo ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลรุ่น J Plus ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทรถสวยยางใหม่ไม่น้อย แปดพัน โลนะ เฮ้ยได้ยินไหมเมื่อกี้ ใครไม่ได้ยินเต่าไม่หล่น นะรถสวยยางใหม่สภาพป้ายแดง นะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันเดี๋ยวให้น้องนุนะคะรีวิวข้างหลังให้ดูนะคะว่าสวยแค่ไหนรถสวยรถใหม่ไม่น้อยนะคะคันนี้ Toyota Revo นะคะเครื่องดีเซลปี สองพันสิบเก้า นะคะเครื่องดีเซลปี สอง พันสิบเก้า สภาพใหม่ป้ายแดงเลย สภาพใหม่ป้ายแดงเป็นกระบะ food truck เปิดหน้าเปิดข้างเปิดหลังได้นะคะ เปิดข้างเปิดหลังได้เห็นไหมคะเคาน์เตอร์โอ้โหทำมาอย่างสวยเลยเคาน์เตอร์สวยจริงๆเคาน์เตอร์สวยงามมากนะคะ ยิ่งดูยังไงยิ่งชอบนะคะ ยิ่งดูเต่าก็ยิ่งชอบเนาะคันนี้ขายได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะมาสภาพภายในป้ายแดงยังไงโอ้โห เห็นไหมคะ ช่างภาพซูมให้ดู ริ้วรอยไม่มีแม้แต่นิดเดียว เป็นรถสภาพป้ายแดงจริงๆ ภายในใหม่กลิ่นหอมยังเป็นกลิ่นป้ายแดงอยู่เลยกลิ่นหอมยังเป็นกลิ่นป้ายแดงโอ้ยสวยจริงๆ สวยจริงๆ อยากได้อยากได้เนาะขนาดเซลล์เรานะรีวิวไม่เคยอยากได้รถอะไรขนาดนี้เลย อยากได้รถคันนี้นะสภาพป้ายแดงคุณผู้ชมขาคุณดู คุณผู้ชมขาดูนะ ดูสภาพเขาอุ้ยสวย สวยจริงๆ คือสภาพใหม่กิฟเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะไม่ว่าจะเป็นภายในคอนโซลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น body หรือว่าเลขไมล์เพียง แปดพัน โลนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของ Toyota Revo หัวเดียวรุ่น J Plus นะคะ กระจกไฟฟ้า central lock แอร์แบ็กคู่ มีครบทุกอย่างนะ แถมกุญแจเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะคะ กุญแจโอ้โห สภาพดีจริงๆ เนาะคือสภาพแบบนี้สภาพป้ายแดงถ้าท่านผู้ชมหารถ food truck สักคันหนึ่งไปขายของเนาะคันนี้เป็นรถขายของเนาะคันนี้เป็นรถขายของเนาะขนของธรรมดาไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้างในตกแต่งด้วยเคาน์เตอร์นะคะ ข้างในดัดแปลงสภาพตกแต่ง built-in เคาน์เตอร์อย่างดีเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปบรรทุกนะคะ หรือว่าไปขนของคันนี้เต๋าสงวนสิทธิ์มันขนของไม่ได้ แต่ขายของได้นะ มันขนของไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันจัดมาแล้ว food truck มีลูกค้าบอกขนของได้ไหมเต๋ามี Toyota Revo ขนของเยอะมากนะ แต่สำหรับ food truck คันนี้ built-in คันนี้มีแค่คันเดียว built-in คันนี้มีแค่คันเดียวสภาพสวยมาก สวัสดีคุณสุชสา สวยมากสนใจคุณสุชสาขาตอนนี้ทำอาชีพอะไรนะคะ ถ้าอยากทำอาชีพเสริมนะคะ อยากเอารถสมมุติคุณสุชสาทำงานบริษัทอยู่ตอนนี้ อยากเอารถสักคันหนึ่งไปให้ญาติพี่น้องหรือใครก็ตามแต่ขายค้าขายขายของเนาะเต่าแนะนำคันนี้เลย เพราะว่า โอ้โหครบวงจรเนาะเป็นแบบว่าทำแบบ food truck อะทำแบบเคาน์เตอร์ มีซิงค์ล้างจาน มีตู้เก็บของนะคะครบวงจรเลยจะขายก๋วยเตี๋ยว ขายน้ำขายข้าว ขายอะไรได้หมด ขายทุกอย่างเนาะขายได้ทุกอย่างคุณก็ทำงานประจำไป แต่ให้ลูกน้องทำเนาะให้ลูกน้องทำเอาไปขายของลงทุนให้ลูกน้องคันนี้สภาพดีมากๆ สภาพป้ายแดงใหม่มากเนาะเป็นรถมือสองที่สภาพใหม่กิฟเลยนะคะ อ่ะ ดูภายในก่อนเนาะให้ดูภายในว่าสวยแค่ไหนนะคะ ให้ดูภายในว่าสวยแค่ไหน Toyota Revo เกียร์ธรรมดาเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซล รุ่น J Plus ปี สองพันสิบเก้า ราคาพิเศษ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาพิเศษ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ จัดได้เต็มดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครจะกู้เต็มกู้ล้น ใครจะกู้แบบว่าอยากได้แบบ ไม่ต้องใช้เงินเลยก็ได้นะสำหรับ Toyota Revo คันนี้อ่ะช่างภาพมาดูภายในให้หน่อยรถสวยสภาพป้ายแดงนะคะรถสวยสภาพป้ายแดงน็อตอยู่ครบนะคะตัวนี้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดรอยอาร์คเดิม ทุกอย่างเดิมจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะเลขไมล์อยู่เพียง แปดพัน โล ไมล์เพียง แปดพัน โลสภาพสวยมากนะคะราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถูกหวยก็มาจองได้นะคะรอหวยออกเต่ารอได้เนาะรอหวยออกรอได้นะ รอเหมือนกันนะรอเหมือนกันน่าจะลุ้นไม่ทันแล้วแหละนะอ่ะใครกำลังมองหารถ FoodTruck นะคะเอาไปวิ่งขายของเอาไปวิ่งขายของทำแคมปิ้งข้างหลังสามารถนอนได้พักได้เก็บของได้เอาไปทำแคมปิ้งเอาไปทำ กางเต็นท์นะตัวนี้ใช้ได้เลย Toyota Revo Food Truck ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียงสี่ อ่าปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ เดือน ผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ เดือน บอกเลยว่าจัดเต็มดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า จัดเต็มดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เมมเบอร์ พิมพ์ด้วยว่าลูกเต๋าสุดสวยจากกฤษฎากู๊ดคาร์ <laughs> ลูกเต๋าสุดสวยจากกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะอ่ะสำหรับใครมาไม่ทันนะคะน้องน้องนูเอียงเอียงให้ลูกค้าดูหน่อยสำหรับใครมาไม่ทันนะคะคันนี้เป็นกระบะ food truck นะคะสามารถขนของขายของได้คันนี้เป็นกระบะ food truck สามารถขนของเอาไปขายของได้มีซิงค์ล้างจานมีตู้เก็บของมีที่วางของนะคะลูกค้าเปิดได้ทั้งหมดสามข้างเปิดข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็เปิดข้างหลังได้รถสวยสภาพดีไมล์ แปดพัน โลเนาะใครมาไม่ทัน สามารถกดติดตามเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะสามารถเข้าไปดูไลฟ์สดย้อนหลังได้ที่เพจกฤษฎากู๊ดคาร์หรือใครที่จะถนัดทางช่อง YouTube Channel ก็สามารถพิมพ์กฤษฎากู๊ดคาร์ที่ช่อง YouTube Channel นะคะหรือถ้าพิมพ์ยากก็พิมพ์ว่าลูกเต๋ากฤษฎากู๊ดคาร์ลูกเต๋ากฤษฎากู๊ดคาร์คุณจะเห็นไลฟ์สดของลูกเต๋าเกือบพันไลฟ์นะคะในนั้นเกือบพันไลฟ์ในนั้นอยากดูรถสวยรถแบบไหนอยากดูรถถูกรถแพงอยากดูรถสภาพดีอยากดูรถใช้งานจริงรถตู้รถกระบะรถ อะไรก็ตามแต่เต๋าไลฟ์สดไว้เกือบพันเกือบพันไลค์เนาะอยู่ในนั้นเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อยู่กับเต๋าแล้วก็อยู่กับทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณแฟนตัวยงทุกท่าน ขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านนะคะ ที่อยู่ดูไลฟ์สดของเต๋าวันนี้ กับสถานที่ตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวถ้าว่างๆเนาะใครอยากเห็นตัวจริง ใครอยากเห็นรูปทั้งทุกมุมเลยที่เปิดข้างเปิดหน้าเปิดข้างหมดเลยเนาะสามารถเมมเบอร์เต๋าลูกเต๋านะคะ แล้วก็ add ไลน์เต๋ามาเนาะเดี๋ยวเต๋าส่งให้ดูหมดเลยนะคะ แล้วใครที่อยากปรึกษาปัญหาการออกรถนะคะ เต๋าเป็นที่ปรึกษาการออกรถนะคะ ปรึกษาปัญหาการจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะติดอะไรจัดไฟแนนซ์ยากอาชีพอ่อนนะคะ โทรมาหาเต๋าได้เลยนะคะ โทรหาเต๋าได้เลยรับรองโทรปุ๊บรับสายปั๊บนะคะ ที่นี่คือกฤษฎากู๊ดคาร์สวัสดีค่ะ คุณธิดาแฟนตัวยงนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากที่อยู่ดูไลฟ์สดวันนี้สำหรับวันนี้เต๋าและกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ปิดไลน์นะครับสามสอง